แฟนคลับเม้นตรง ความรักของแอฟนนกุลที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง ล่าสุดสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ได้ห่างจากหวานใจตัวจริง อย่างหนุ่มนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล โดยแฟนหนุ่มเองได้บินลัดฟ้าไปทำงานถึงนิวยอร์ก ส่วนสาวแอฟทักษอรก็ยังทำงานอยู่ที่ประเทศไทย พร้อมกับใช้เวลาพักผ่อนกับลูกสาวตัวน้อย อย่างน้องปีใหม่เอวาริน เตชะนรงค์พร้อมกันนี้ยังพากันไปเที่ยว และถ่ายภาพมาให้แฟนคลับ และอัปเดตให้หนุ่มนนกุลได้ดูอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูน่ารักมากๆเลยทีเดียว พร้อมกันนี้หนุ่มนนกุลยังไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์กับเซตภาพสุดแสนจะน่ารักนี้เป็นอิโมจิรูปคน in love 3รูป ซึ่งน่าจะหมายถึงหนุ่มนนกุล สาวแอฟทักษอรและน้องปีใหม่อย่างแน่นอนค่ะ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องโฟกัสที่คอมเมนต์ของแฟนคลับที่พูดถึงความรักของหนุ่มนนกุลและสาวแอฟได้ตรงและแรงแบบสุดๆ โดยได้คอมเมนต์ว่าขอบคุณความมั่นคงใส่ใจสม่ำเสมอ ที่นนมีให้แอฟกับน้องปีใหม่เสมอมา น้องปีใหม่สนิทใจนนแอฟสบายใจ นนมีความสุขทุกอย่างลงตัว นิสัยใจคอก็ค่อยปรับจูนกันไป ไฟเขียวทั้งสองบ้าน ให้ใจไร้อุปสรรค รักกันให้เหมือนท่านมาครงกับคนบียีนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ การเดินทางไปทำงานก็ขอให้ประสบผลดี ดังใจหมายค่ะ ขึ้นฮอดเด้อซึ่งแน่นอนค่ะว่าได้รับการกดไลค์ไปมากมายเลยทีเดียว เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าตั้งแต่หนุ่มนนกุลได้เข้ามาอยู่เคียงข้างสาวแอฟทักษอรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีวันเปลี่ยนไปเลย ฉะนั้นคู่นี้ไปได้ไกลอย่างแน่นอนค่ะ แฟนคลับและทางข่าวบันเทิงเชียร์เสมอนะคะ มีข่าวดีเมื่อไหร่จะแวะมาบอกข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า